สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ห้างทองหวังอยากมีนำสร้อยคอสองสลึงนะคะ มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นสินค้าเข้าใหม่วันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันทีละลายกันเลยค่ะ ลายแรกนะคะจะเป็นสร้อยคอนะคะ ลายทาโร่ค่ะ ขั้นตุ้มนะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ เส้นที่สองนะคะจะเป็นงานโชจี้นะคะ โชจี้ดาวค่ะ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นลาย เอ่อ ดิโก้นะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะสร้อยคอเส้นนี้นะคะจะเป็นลายซีตองนะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ให้ดูงานใกล้ๆนะคะลูกค้า งานสวยแล้วก็งานละเอียดมากค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็นงานโซ่ฝรั่งค่ะ งานโปร่งนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีพ่นทรายนะคะ ทั้งเส้นเลยค่ะ ความยาวเส้นนี้ยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะลายนี้นะคะจะเป็นลายน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นงานเบนนะคะ ขั้นตุ้มนะคะ ความยาวเส้นนี้ยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ลายต่อมานะคะจะเป็นลายไดอาน่านะคะ ขั้นตุ้มนะคะ จะมีสองแบบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบทองล้วนนะคะ อันนี้จะมีแบบปัดทองคำขาวนะคะ ความยาวทั้งสองเส้นนะคะ จะยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะลายต่อมานะคะจะเป็นงานโชจี้หัวใจนะคะ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นลาย เอ่อ สีเสาค่ะ จะเป็นงานตันนะคะ แล้วก็โชจี้หัวใจค่ะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ ลายต่อไปค่ะ จะเป็นลายมูนคัทปักทองคำขาวนะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ สิบหก นิ้ว ลายนี้เป็นที่นิยมในกลุ่มสาวๆนะคะ เพราะว่าใส่แล้วน่ารักมากๆเลยค่ะลายต่อมานะคะเป็นงานโชจี้ค่ะ ตัวสร้อยจะเป็นลายเบนนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ จี้ดอกพิกุลนะคะ แล้วก็จะมีระยะด้วยค่ะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นลายห่วงคู่ค่ะ จะเป็นงานโป่งนะคะ ความยาวเส้นนี้ยาว ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ สามารถใส่สวมหัวได้ค่ะลูกค้า ให้ดูงานใกล้ๆนะคะลายนี้นะคะจะเป็นตัวสร้อยจะเป็นลายเบนค่ะ ขั้นมีนานะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ลายนี้นะคะก็จะเป็นลายเบนซ์ค่ะ ขั้นตุ้มค่ะ ความยาวเส้นนี้ยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ ลายนี้นะคะก็เป็นลายยอดนิยมนะคะ เป็นลายโซ่ไข่นะคะ ความยาวมีไซส์นะคะ สิบหก นิ้ว สิบแปด นิ้ว แล้วก็ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วอะค่ะ สามารถใส่สวมหัวได้นะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นหวายเครื่องนะคะ ความยาวเส้นนี้ยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้วค่ะ เส้นนี้จะเป็นงานตันนะคะลูกค้า ลายนี้นะคะลูกค้าจะเป็นลายโซ่ฝรั่งนะคะ จะเป็นงานตันนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้วค่ะ จะต่างกันกับเส้นแรกนะคะ ที่ให้ดูนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะลูกค้า อันนี้จะเป็นงานโปร่งนะคะ อันนี้จะเป็นงานตันค่ะ ขนาดเส้นจะต่างกันนะคะ เส้นนี้นะคะจะเป็นงานโชจี้ค่ะ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายบิดนะคะ แล้วก็จี้นะคะจะเป็นรูปตัวเฮดนะคะ เอ่อ ล้อมด้วยพลอยค่ะ ความยาวเส้นนี้ยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ ลายนี้นะคะ ลูกค้าหลายๆคนนะคะ จะเรียกว่าลายกล่องใจนะคะ กล่องหัวใจนะคะ เอ่อ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายโซ่กล่องนะคะ แล้วก็โชจี้หัวใจค่ะ ความยาวเส้นนี้ยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ งานน่ารักมากๆเลยค่ะลูกค้า ลายนี้นะคะจะเป็นงานดอกไม้นะคะ อ่า ตรงกลางดอกไม้นะคะจะฝังด้วยพลอยค่ะ แล้วก็จะมีโชจี้ตุ้มนะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายเบนซ์ค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะอยู่ที่ สิบหก นิ้วค่ะ เส้นนี้นะคะลูกค้าจะเป็นงานโปร่งค่ะ ตัวสร้อยจะเป็นลายผ่าหวายนะคะ คั่นด้วยป้องนะคะ ตลอดทั้งเส้นเลย ความยาวเส้นนี้ยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ลายนี้นะคะจะสั้นหน่อยนะคะ ยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้วค่ะ ตัวสร้อยจะเป็นลายห่วงนะคะ ขั้นตุ้มแล้วก็หัวใจค่ะ งานน่ารักมากๆเลยค่ะ ลายนี้นะคะเป็นลายโซ่กล่องปัดทองคำขาวค่ะลูกค้า สวยมากๆเลยค่ะ เป็นงานยอดฮิตที่สาวๆนะคะ ชื่นชอบแล้วก็ออเดอร์กันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ความยาวเส้นนี้ยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้วค่ะ เวลาใส่นะคะ แล้วโดนไฟนะคะ ก็จะวิบวับนะคะ สวยมากๆ วันนี้นะคะก็อัปเดตลายสร้อยคอนะคะ น้ำหนักสองสลึงนะคะ ที่เข้าใหม่วันนี้เลยนะคะ อัปเดตให้ครบทุกลายแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะดูลายเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามสินค้านะคะ สามารถแอดมาที่ไลน์แอดที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หรือจะโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เจ็ด ห้า ห้า หก นะคะ ทางร้านนะคะ รับชำระผ่านบัตรเครดิตทุกธนาคารนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ